อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวทะเลกันอีกแล้วค่ะ ระหว่างทางขาไป ตัวเล็กก็จะอารมณ์ดีแบบนี้เลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงเพนชั่นแล้วค่ะ ห้องสวยมากๆ มี 2 ชั้นค่ะ อุปกรณ์ทำครัวมีให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลอยู่นิดหน่อย แต่ก็สวยไปอีกแบบค่ะ วิวทุ่งนาด้านหลังก็สวยมากๆค่ะ ที่เห็นเป็นเฮาส์ขาวๆนั่นคือฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะ ไปดูที่ชั้น 2 กันบ้างค่ะ ก็จะมีเตียงคู่นะคะ ทางซ้ายมือเปิดหน้าต่างออกไปก็จะเจอสระว่ายน้ำขนาดเล็กๆ น่ารักค่ะ พวกเราไปกัน 3 คนนะคะสระเล็กๆ แบบนี้ก็พอดีเลยค่ะ ตรงสระว่ายน้ำก็สามารถมองวิวข้างนอกได้ด้วยค่ะ ไปเที่ยวทะเลทีไรฝนตกทุกครั้งเลยค่ะ ดวงขี้หมามากๆ พอจัดของเสร็จก็มาเล่นน้ำกันค่ะ เจ้าตัวเล็กพอได้ลงน้ำก็สนุกมากๆเลยค่ะ เล่นน้ำเสร็จก็มาป้อนข้าวให้ตัวเล็กค่ะ กินได้เยอะเลย สงสัยจะหิวมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมื้อค่ำของออมม่ากับอัปป้าค่ะ มื้อค่ำของพวกเราก็จะมีหมูกับเนื้อย่าง กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ส้มตำด้วยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาโอป้าติดใจจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ไปเที่ยวกับพี่ตู่ พี่ตู่ทำอร่อยมากค่ะ แต่วันนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แต่โอป้าก็กินจนหมดนะคะ หรือว่าเสียดาย <laughs> ตัวเล็กของเราก็นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้เลย มีขนมให้กินด้วย แต่สักพักก็เริ่มงอแงแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าซูโฮนอนไม่เกิน 3 ทุ่มค่ะ และตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ ตัวเล็กก็จะทั้งง่วงทั้งเหนื่อยค่ะ ก็เลยงอแง พวกเราก็รีบกินนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะพาตัวเล็กมานอนนะคะ ตัดภาพมาอีกวันนึงตัวเล็กก็คลานกลับไปกลับมาสนุกเขาเลยค่ะแบบนี้ ด้วยความที่พื้นมันแข็งมากๆค่ะ ก็เลยให้คลานเล่นแค่แป๊บเดียวค่ะ กลัวว่าจะเจ็บหัวเข่าค่ะ สักพักก็พากันไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาเดินเล่นที่ทะเลค่ะ จุดชมวิวตรงนี้จะเรียกว่าทึงแดค่ะ ที่นี่จะชอบมีละครหรือว่าซีรีส์มาถ่ายอยู่ประจำค่ะ แท่งปูนข้างหน้าตรงนี้ค่ะทำเอาไว้กันคลื่น ปกติคลื่นจะสูงแล้วก็อันตรายมากๆค่ะ เขาก็เลยทำกำแพงแล้วก็มีแท่งปูนแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นมาสร้างความเสียหายให้กับเรือของชาวประมงค่ะ เรือที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำดูปะการังค่ะ สีน้ำทะเลที่นี่จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ จะเป็นสีฟ้าครามค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือลึกมากๆค่ะ หอสีแดงๆตรงนี้ค่ะทำไว้เพื่อบอกชาวประมงค่ะว่าตรงนี้มีกำแพงนะ อย่าเข้าใกล้แถวนี้ ชาวประมงเขาก็จะรู้กันค่ะ แดดก็แรงค่ะ ดูสภาพตัวเล็กคือหน้าเพลียมากค่ะ หาดแถวนี้จะไม่มีผู้คนเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำจะลึกมากๆ มีแต่คนเขามาถ่ายรูปกันเฉยๆค่ะ ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วค่ะ ก็จะหากินกันใกล้ๆแถวหาดเลย เมนูแรกชื่อว่ามุนแฮค่ะ รสชาติก็จะคล้ายๆยำนะคะ แต่ว่าเขาใส่น้ำแข็งค่ะ มันก็เลยรู้สึกแปลกๆ เมนูต่อไปเป็นแซงซอนทีกิมนะคะ เป็นปลาทอดที่มีน้ำซอสราดอร่อยดีค่ะ เมนูถัดมาก็คือแมอุนทังค่ะ รสชาติก็จะคล้ายๆต้มยำค่ะ แต่ว่ารสชาติอ่อนกว่า ก็อร่อยดีค่ะ ต่อไปเป็นเซตซาซิมิค่ะ เนื้อปลาสดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ กินทั้งหมดนี่อิ่มมากค่ะ ส่วนตัวเล็กของเราก็กินข้าวแล้วนะคะ ก็เลยให้นั่งรออยู่ข้างๆ นั่งรอไปดูแมงมุมกินขนมไปค่ะ พอกินเสร็จพวกเราก็เดินทางกลับกันค่ะ วิวสองข้างทางก็มีแต่ภูเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คลิปจบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย